เพื่อนๆเคยมีปัญหาแบบนี้บ้างไหมครับ เล่นไปสักพัก กล้องรู้สึกมัวไม่ชัดเหมือนเดิม ปัญหานี้เกิดจากรอยขนแมวที่อยู่บนหน้าเลนส์ของกล้องนะครับ จากในคลิปเป็นกล้อง caddx ant หน้าเลนส์น่าจะเป็นพลาสติก วันนี้ผมมีวิธีแก้ไขเบื้องต้นมาให้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ น้ำยาขัดโลหะ ผ้าไมโครไฟเบอร์ หากเพื่อนๆไม่มีครีมขัดโลหะก็ให้ใช้ยาสีฟัน หรือไม่ก็ครีมขัดสีรถก็ได้ครับ หลังจากนั้นก็ละเลงหน้ากล้องได้เลยครับ นี่คือภาพหลังจากที่ละเลงหน้ากล้องเรียบร้อยแล้ว กลับมาใสสว่างเหมือนเดิมแล้วครับ ตอนแรกก็ตกใจครับ นึกว่าจะต้องซื้อกล้องใหม่แล้ว จริงๆแล้วอาจจะมีน้ำยาสำหรับขัดเลนส์โดยเฉพาะก็ได้นะครับ แต่ว่าผมหาไม่ได้ ผมก็เลยหาอะไรที่มันอยู่รอบๆตัวง่ายๆนี่แหละครับ ละเลง <laughs> ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ